เรียกว่าอพมเนี่ยฮะ รวมถึงภาคธุรกิจด้วยและภาคประชาสังคม ให้ได้ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกัน การใช้ศักยภาพของแต่ละภาคส่วน ในการเข้ามามี ส่วนร่วมในการช่วยเหลือดูแลกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบางนะครับเช่นกลุ่มเด็กกลุ่มสตรีกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มคนพิการกลุ่มคนไร้ที่พึ่งคนไร้บ้านและแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะกลุ่มเหล่านี้เป็นต้นนะครับครับเพื่อช่วยให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยนะครับได้สามารถผ่านพ้นและพึ่งพาตนเองได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ การที่จะนำสังคม ให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั้นเนี่ยนะครับทุกคนทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะครับภาครัฐเองก็มีหน้าที่ในการส่งเสริมและสนับสนุนเปิดพื้นที่ให้ ทุกภาคส่วนเข้ามาเป็นส่วน ร่วมในการทำงาน ดังนั้นเนี่ย เนื่องจากงานของอสม อาสาสมัคร โทษทีครับอพม อาสาสมัครก็เป็นงานที่ไม่มี ไม่มีค่าตอบแทนนะครับ เป็นตัวเงิน อันนี้ได้รับข้อมูลจากท่านอธิบดีบอกว่ามีอสมอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ร่วมเป็นอพมด้วย ครับ แปดสิบเลยเหรอ ครับ ก็เนื่องจากงานอาสาสมัครของเราเนี่ยนะครับก็เป็นงานที่ไม่มีค่าตอบแทนเป็นตัวเงินนะครับค่าตอบแทนทางด้านจิตใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ การเชิดชูเกียรติในรูปแบบต่างๆให้กับอาสาสมัครที่เสียสละ ทำความดีเพื่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของตัวเงินสิ่งของเวลา ทรัพยากรความคิดล้วนแต่มีความสำคัญทั้งสิ้นนะครับจริงๆวันนี้ผมก็ได้เห็น ท่านอพมที่ได้รับรางวัลทั้งดีเด่นและดีเด่นพิเศษเนี่ยก็เป็นบุคคลที่มีศักยภาพสูงนะครับที่ผมเชื่อว่าจะสามารถช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรานะครับดังนั้นเนี่ยก็รู้สึกยินดีและชื่นชมอย่างยิ่งนะครับครับกระผมจึงอยากจะยกย่องเชิดชูเกียรติและก็แสดงความยินดีกับอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่ได้รางวัลดีเด่นและดีเด่นพิเศษประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นผลงาน จากที่ทุกท่านได้เสียสละกำลังกายกำลังใจกำลังความคิดเวลา อุทิศตนทำงานเพื่ออำนวยประโยชน์ สุขต่อสังคมและประเทศชาตินะครับโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนพร้อมเป็นเครื่อง พร้อมพร้อมเป็นเครือข่ายสนับสนุนงานที่สำคัญในการขับเคลื่อนงานด้านการจัดสวัสดิการและการพัฒนาสังคมตลอดจนเป็นพลังยิ่งใหญ่ที่ร่วมพัฒนาประเทศต่อไปนะครับซึ่งจะเห็นว่าผู้ที่มีจิตอาสาจะทำหน้าที่ ด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมีสุขภาพและก็มองโลกในแง่ดี ซึ่งอยากให้ท่านภาคภูมิใจนะครับจากที่ท่านอธิบดีได้กล่าวไปว่าเรามีอพมถึง สามแสนกว่าคนแต่ในที่นี้เนี่ยเราได้รับรางวัลอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบสอง ท่านนะครับซึ่งก็นับเป็นจำนวนที่ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดนะครับผมจึงขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ